ครับ สวัสดีครับ มา อี พี นี้ก็เป็น อี พี เกี่ยวกับ ข้อสอบ Pre-test นะครับ เรื่องการปกครองท้องที่นะครับ ข้อสอบก็ ไม่ยากมากนะครับ จำนวน ยี่สิบ ข้อก็ลองจับเวลาทำดูนะ สิบห้า นาทีน่าจะทำได้แล้วนะ นะเป็นข้อสอบไม่ยากอ่านแล้วก็ตอบได้เลย นะครับ ยังไงเดี๋ยว เราไปเฉลยกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวพี่จะเริ่มเฉลยข้อที่หนึ่งเลยนะครับ สักครู่ มาดูข้อหนึ่งกัน ข้อหนึ่งถามว่าบุคคลใดเป็นผู้มีอำนาจแต่งตั้งว่าที่ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม ว่าที่ผู้ใหญ่บ้านคือผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านชั่วคราวที่จัดตั้งขึ้นตามฤดูกาลใช่ไหม ฤดูกาลไหนที่มีชุมชน ชุมนุมชนไปอยู่เยอะนะครับ เพื่อหาเลี้ยงชีพก็สามารถจัดตั้งเป็นหมู่บ้านชั่วคราวได้นะครับ การจัดตั้งหมู่บ้านชั่วคราวคือตั้งแล้วก็ต้องมีผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านชั่วคราวเนี่ยเรียกว่าว่าที่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ที่มีอำนาจแต่งตั้งก็คือ ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับตอบข้อสี่นะครับ ก็คือ นายอำเภอเนี่ย นายอำเภอนะครับเป็นผู้ประชุมราษฎรเพื่อเลือกนะครับว่าที่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ พอเลือกได้แล้วก็เสนอไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดให้ผู้ว่าออกหมายพิเศษแต่งตั้งนะครับ เป็นว่าที่ผู้ใหญ่บ้าน นะครับ ข้อนี้ก็ตอบข้อสี่ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ต่อไปข้อสองนะครับ ข้อสองถามว่าบุคคลต่อไปนี้ นะครับ ไม่สามารถเป็นผู้ใหญ่บ้านได้ เนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามนะครับ ข้อนี้เวลาเจอโจทย์ดูก่อนนะว่าโจทย์ถามว่าใช่หรือไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้โจทย์ถามว่าไม่สามารถสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านได้ใช่ไหมไม่สามารถ สมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านได้ ข้อหนึ่ง นายกเป็นโต๊ะอิหม่ามประจำมัสยิดเป็นได้ไหม เป็นได้ใช่ไหมเพราะว่าโต๊ะอิหม่ามเนี่ยไม่ถือว่าเป็น นักพจน์นักบวชใช่ไหม อ่าก็กำหนดไว้ในพรบบริหารองค์กรอิสลามเนี่ยก็ระบุไว้ชัดเจนว่า โต๊ะอิหม่ามนะครับอิหม่ามคอเตบบิลันเนี่ยไม่ถือว่าเป็นนักพจน์นักบวชนะครับไม่ถือว่าเป็นนักพจน์นักบวชเพราะฉะนั้นเนี่ยนายกสามารถเป็นได้นะครับสามารถเป็นผู้ใหญ่บ้านได้ ข้อสอง ต้องคำพิพากษาว่ากระทำความผิดในข้อหาพกอาวุธปืนของผู้อื่นซึ่งเป็นอาวุธปืนที่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนอย่างถูกต้อง นะครับ ลักษณะต้องห้ามเขาระบุระบุว่ายังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับลักษณะต้องห้ามเนี่ยบอกว่า กระทำความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนใช่ไหมเกี่ยวกับกฎหมายอาวุธปืนนะครับ ในความผิด เกี่ยวกับ นี่ อ่าเดี๋ยวนะ เกี่ยวกับอาวุธปืนใช่ไหม อ่าใน ฐานความผิด เกี่ยวกับอาวุธปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้ นะครับข้อที่จะเป็นโจทย์หลอกนะครับ เนี่ยก็คือปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้ คือพวกอาวุธปืนสงครามต่างๆนะครับแต่ถ้าผิดในปืนที่ที่นายทะเบียนออกอนุญาตให้ได้คือพวกปืนเก้ามมสิบเอ็ดมมปืนลูกซอง อะไรพวกนี้นะที่เขาสามารถอนุญาตให้บุคคล มีและใช้ได้นะนะ อ่าก็ ถือว่า ไม่ไม่เป็นลักษณะต้องห้ามนะครับไม่เป็นลักษณะต้องห้ามของ ของผู้ใหญ่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นายขอถึงแม้จะเป็นปืนของคนอื่นใช่ไหมแต่มันเป็นปืนที่นายทะเบียนเนี่ยอนุญาตให้ได้ เนี่ยนายขอก็ยังสามารถสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านได้นะสามารถเป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านได้นะครับ ข้อคอควาย ข้อสามนายคอนะครับถูกนายอำเภอสั่งให้ออก เนื่องจากราษฎร ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งลงชื่อขอให้ออกจากตำแหน่งและพ้นกำหนดมาแล้วสิบปีนะครับกรณีไล่ออกปลดออกอะไรพวกนี้นะครับถ้าพ้นสิบปีแล้วสามารถเป็น เป็นผู้ใหญ่บ้านได้ใช่ไหมอ่าถ้าดู ตามเงื่อนไขตรงนี้นะครับ ถ้าดูตามเงื่อนไขตรงนี้เห็นไหมอ่าก็จะมีเรื่องให้ออกปลดออกไล่ออกนะครับก็พ้นสิบปี อ่า จำคุกต้องพ้นสิบปีนะครับ แล้วก็เรื่อง ลงชื่อให้ออกหรือโดนสั่งให้ออกนะครับก็ต้องพ้นสิบปี ปลดออกไล่ออกอันนี้ก็สิบปีเหมือนกันนะครับต้องพ้นสิบปีนะจำไว้เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อนี้ นายคอก็สามารถสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านได้นะครับไม่ถือว่าเป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามนะครับ ข้อสี่นายงอได้รับสัญชาติไทยเนื่องจากเป็นคนไทยพลัดถิ่นนะครับกรณีได้รับสัญชาติ กรณีคนไทยพลัดถิ่นนะครับก็ถือว่า ได้รับสัญชาติไทยโดยการเกิดใช่ไหมถือว่าได้รับสัญชาติไทยโดยการเกิดผู้สมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยหรือเป็นผู้ใหญ่บ้านต้องเป็น คนที่ได้รับสัญชาติไทยโดยการเกิดเท่านั้นใช่ไหม คนไทยพลัดถิ่นก็ ถือว่าได้รับสัญชาติไทยโดยการเกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยนายงอก็เป็นผู้ที่สามารถสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านได้ข้อสองก็เลยตอบไม่มีคำตอบที่ถูกต้องนะครับเพราะว่านายกขคงเนี่ย สามารถสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านได้นะครับ ข้อสาม กรณีผู้ใหญ่บ้านว่างลงต้องจัดให้มีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านมีการให้เลือกผู้ใหญ่บ้านภายในกี่วัน นะครับผู้ใหญ่บ้านสามสิบวันนะครับนับแต่วันที่ ผู้ใหญ่บ้านว่างใช่ไหมนับแต่วันที่ว่างหรือวันที่มีการจัดตั้ง หมู่บ้านขึ้นใหม่นะครับก็ต้องมีการเลือกผู้ใหญ่บ้านภายในสามสิบวัน นะครับ ข้อสี่วันเลือกผู้ใหญ่บ้านกำหนดให้มีการเปิดลงคะแนนตั้งแต่เวลาใดถึงเวลาใด นะครับการเลือกผู้ใหญ่บ้านก็ตั้งแต่แปดโมงถึงบ่ายสามโมงนะครับ แปดโมงถึงบ่ายสามโมงนะครับ ก็คือต้อง มีกระบวนการให้เสร็จสิ้นภายในวันนั้นใช่ไหมแปดโมงถึงสามโมงนับคะแนนต่อนะครับคะแนนเท่ากันก็ต้องจับสลากไปในวันนั้น นะ เดี๋ยวค่อยไปดูในรายละเอียดกัน นะครับข้อห้าใครเป็นผู้มีหน้าที่พิจารณาคัดเลือกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ คัดเลือกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ใคร อ่าก็คือมีสองตำแหน่งนะครับคือผู้ใหญ่บ้านและกำนันนะครับ ร่วมกันพิจารณาคัดเลือกผู้ที่เหมาะสมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ที่เหมาะสมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ข้อห้านี่ตอบ ผู้ใหญ่บ้านและกำนันนะครับเป็นผู้พิจารณาคัดเลือกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ข้อหกนะครับ กรณีผู้ใหญ่บ้านไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ชั่วคราวอันนี้คือ มีใช่ไหมมีแต่ไม่อยู่นะครับมีผู้ใหญ่บ้านแต่ไม่อยู่นะครับ ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ชั่วคราวนะครับเช่น ลาไปเยี่ยมลูกที่ต่างประเทศลาไปเที่ยวลาบวช หรือไป อบรม ชั่วคราวอะไรประมาณนี้นะครับ ให้บุคคลใดเป็นผู้รักษาราชการแทนผู้ใหญ่บ้าน กรณีที่มีผู้ใหญ่บ้านอยู่นะครับแต่ทำงานไม่ได้ชั่วคราวเนี่ยก็ต้องเป็น ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองคนหนึ่งนะครับกฎหมายระบุเลยนะครับว่าต้องเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับฝ่ายปกครองด้วยนะไม่ใช่ฝ่ายรักษาความสงบ นะเดี๋ยวค่อยไปจำดูมันก็จะมีคำว่า ผู้รักษาราชการแทนผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมผู้รักษาการผู้ใหญ่บ้านผู้รักษาการแทนผู้ใหญ่บ้านนะครับแต่ลองไปจำดูนะสาม keyword ที่พี่ให้ไปเนี่ยมันต่างกันยังไง นะครับผู้รักษาราชการแทนผู้ใหญ่บ้าน ผู้รักษาการแทนผู้ใหญ่บ้าน ผู้รักษาการผู้ใหญ่บ้านนะครับสามคำนี้นะที่เป็น keyword ที่ต้องจำแล้วก็อธิบายให้ได้ นะครับทีนี้มาดูข้อเจ็ดนะครับ กรณีผู้ใหญ่บ้านทราบข่าวว่ามีการกระทำผิดกฎหมายขึ้น นะครับอ่าอันนี้ keyword อยู่ที่คำว่าเกิดขึ้นในหมู่บ้านใกล้เคียง นะครับเกิดขึ้นในหมู่บ้านที่ใกล้เคียงผู้ใหญ่บ้านที่ทราบข่าวต้องทำยังไง นะครับผู้ใหญ่บ้านที่ทราบข่าวต้องทำยังไง เกิดหมู่บ้านใกล้เคียงก็ต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้หมู่นั้นหมู่นั้นทราบนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านนั้นทราบนะครับ ต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านนั้นทราบ ข้อแปดนะครับ หัวหน้าคณะทำงานด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ ซึ่งมีหน้าที่ช่วยเหลือการปฏิบัติภารกิจของคณะกรรมการหมู่บ้านต้องเลือกจากบุคคลใด อันนี้ถามหัวหน้าคณะนะครับหัวหน้าคณะทำงาน ด้านการปกครองแล้วก็รักษาความสงบเรียบร้อยของคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ย คณะทำงานที่กำหนด ที่กำหนดนะครับที่กำหนดหัวหน้าคณะทำงาน ในระเบียบเลยนะครับที่กำหนดไว้เป็นตายตัวโดยตำแหน่งเลยมีอยู่สองคณะทำงานนะครับคณะทำงานที่หนึ่งคือคณะทำงานด้านอำนวยการใช่ไหมที่กำหนดให้ประธานกรรมการหมู่บ้านเป็นหัวหน้าคณะทำงานด้านอำนวยการ นะครับแล้วก็อันที่สองที่กำหนด ไว้ก็คือหัวหน้าคณะทำงานด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับก็ระบุชัดเจนว่าหัวหน้าคณะทำงานต้องเป็น ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับต้องมาจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นะครับ ข้อแปดก็ตอบผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านข้อเก้านะการดำเนินการคัดเลือกกำนัน กรณีไม่มีผู้ใดเสนอชื่อตนเองหรือบุคคลอื่น ให้ได้รับคัดเลือกเป็นกำนันให้ดำเนินการอย่างไรนะครับ keyword ของข้อนี้คำถามอยู่ที่ว่ากรณีไม่มีผู้ใดเสนอชื่อตนเอง นะครับเอาง่ายกรณีไม่มีผู้ใดเสนอชื่อ เลยนะครับไม่ว่าตนเองหรือคนอื่นเนี่ยให้ทำยังไงใช่ไหม กรณีเสนอชื่อมันก็มีอยู่สามกรณีนะครับในการคัดเลือกกำนันคือหนึ่งกรณีเสนอชื่อคนเดียว นะครับสองคือกรณีเสนอชื่อหลายคนนะครับคือแล้วก็สามกรณีไม่มีผู้ใดเสนอชื่อนะฮะ กรณีหนึ่งคือถ้าเสนอชื่อคนเดียว นะครับก็ให้ให้ถือว่าคนนั้นได้รับคัดเลือกเป็นกำนัน นะครับกรณีที่สองคือถ้ามีการเสนอชื่อหลายคน ก็ให้มีการลงคะแนนโดยวิธีลับนะก็ให้มีการลงคะแนนโดยวิธีลับ แล้วก็กรณีที่สามคือกรณีไม่มีผู้ใดเสนอชื่อนะครับก็คือก็ให้ถือว่าทุกคนนะได้รับการเสนอชื่อนะครับ อ่ะทีนี้มาดู ทีนี้มาดูว่าข้อไหนข้อไหนถูกต้องนะครับ อ่าก็ให้ถือว่า ผู้ใหญ่บ้านทุกคนได้รับการเสนอชื่อนะครับ อ่าอันนี้ กล่าวได้ถูกต้องกว่าคือผู้ใหญ่บ้านทุกคนที่มาประชุมนะครับ เป็นผู้ได้รับการ เสนอชื่อ นะครับแล้วก็ให้ดำเนินการ ลงคะแนนโดยวิธีลับเพื่อคัดเลือกกำนัน นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าตัดช้อยนะครับ อันแรกต้องเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ต้องมาใช่ไหมอันนี้ตัดทิ้ง อันนี้ไม่ใช่จับสลากนะอ่าก็ใช้วิธีการลงคะแนนโดยวิธีลับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ตอบข้อ ข้อสี่นะครับตอบข้อสี่ตอบข้อสี่ ตอบข้อสี่ ข้อเก้าตอบข้อสี่นะครับ ผู้ใหญ่บ้านทุกคนที่มาประชุมเป็นผู้ได้รับการเสนอชื่อแล้วก็ให้ดำเนินการลงคะแนนโดยวิธีลับนะครับเพื่อคัดเลือกกำนัน ข้อสิบการลาอุปสมบทนะครับหรือบรรพชาตามประเพณีต้องได้รับอนุญาตจาก ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับต้องได้รับจากต้องได้รับอนุญาตจากผู้ว่าราชการจังหวัด ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วไปบวชเนี่ยก็ถือว่าขาดคุณสมบัติใช่ไหม อ่าผู้ใหญ่บ้านต้องไม่เป็น อะไรนะ นักพจน์นักบวชนะพระ ภิกษุอ่าภิกษุชีนักพจน์นักบวชอะไรพวกนี้ไม่ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ว่าเนี่ยก็ถือว่าขาดคุณสมบัติก็พ้นจากตำแหน่ง ไปนะครับ อ่าข้อนี้ตอบ ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ข้อสิบเอ็ดเมื่อมีการรายงาน คะแนนการเลือกผู้ใหญ่บ้านแล้วอันนี้คือการเลือกเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วคณะกรรมการ รายงานผลมายังผู้นายอำเภอแล้วนะครับและ บุคคลใดเป็นผู้ออกคำสั่งแต่งตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ออกคำสั่งแต่งตั้งนะครับก็คือนายอำเภอนะครับข้อนี้ ตอบข้อสามนะครับ ตอบข้อสามนะครับนายอำเภอเป็นคนออกคำสั่งแต่งตั้งผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยถือว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่วันที่นายอำเภอออกคำสั่งแต่งตั้งนะครับ วันที่นายอำเภอออกคำสั่งแต่งตั้ง ข้อสิบสองภายหลังการเลือก ผู้ใหญ่บ้านนะครับหากมีผู้เห็นว่าการเลือกเป็นไปโดยไม่สุจริตเที่ยงธรรมต้องทำคำร้องคำร้องคัดค้าน ยื่นต่อบุคคลใดภายในกี่วันนะครับ กรณีที่เห็นว่าไม่สุจริตเที่ยงธรรมนะครับก็ให้ยื่นต่อนายอำเภอภายในสิบห้าวันนับแต่ วันที่นายอำเภอมีคำสั่งแต่งตั้งนะครับไม่ใช่นับแต่วันที่มีการเลือกตั้งนะ นับแต่วันที่นายอำเภอมีคำสั่งแต่งตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ นะก็ตอบข้อสองนะครับข้อนี้ตอบข้อสอง ข้อสิบสาม นะครับการจัดตั้งตำบลขึ้นใหม่ตามมติครม.นะครับอันนี้ตามหลักหลักเกณฑ์ตามมติครม.ในกรณีชุมชนหนาแน่น นะครับหลักเกณฑ์ต้องจัดตั้งขึ้นใหม่ ตำบลที่ตั้งขึ้นใหม่ไว้อย่างไรนะครับกรณีตั้งตำบลใหม่ใช่ไหมก็มีอยู่สองหลักเกณฑ์ หนึ่งคือหลักเกณฑ์ตามพรบปกปกครองท้องที่นะครับลักษณะปกครองท้องที่กับสองหลักเกณฑ์ตามมติครม.นะครับหลักเกณฑ์ตามมติครม.ก็มีอยู่สองกรณีใช่ไหมกรณีชุมชนหนาแน่นกับกรณีชุมชนห่างไกลนะครับข้อนี้โจทย์ถามกรณีชุมชนหนาแน่น นะกรณีชุมชนหนาแน่น หลักเกณฑ์ตั้งขึ้นใหม่อย่างไรก็คือตอบข้อสองนะครับตอบข้อสอง ตอบข้อสอง มีราษฎรไม่น้อยกว่า สี่พันแปดร้อย คนแปดหมู่บ้านนะครับอันนี้คือตอบข้อนี้นะครับอีกกรณีหนึ่งคือกรณีชุมชนห่างไกลล่ะ นะครับกรณีชุมชนห่างไกลก็คือต้องมีราษฎรไม่น้อยกว่า สามพันหกร้อย คน มีหมู่บ้านไม่น้อยกว่าหกหมู่บ้านใช่ไหมแล้วก็ต้องห่างจากชุมชนเดิมไม่น้อยกว่าหกกิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักเกณฑ์ กรณีชุมชนห่างไกลนะครับ ทีนี้ เมื่อตอนติวเนื้อหาไม่ได้ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ก็คือ กรณีการ จัดตั้งหมู่บ้านจัดตั้งตำบลจัดตั้งอำเภอจัดตั้งจังหวัดนะครับการตั้งนะครับการตั้งหรือการยุบนะครับก็หมู่บ้านเนี่ยให้ จัดทำเป็นประกาศจังหวัดนะครับจัดทำเป็นประกาศจังหวัดนะครับ โดยอนุมัติจากกระทรวงมหาดไทยนะหมู่บ้านเนี่ยไม่ใช่ผู้ว่าประกาศได้เลยนะ ผู้ว่าประกาศโดยอนุมัติจากกระทรวงมหาดไทยนะครับก็คือทางจังหวัดก็ต้องทำเรื่องไปถ้าจะจัดตั้งหมู่บ้านขึ้นใหม่นะเตรียมข้อมูลข้อมูลไปก็เสนอไปที่กรมกรมก็จะเสนอไปที่กระทรวง นะครับ แต่ละปีก็จะมีการประกาศอนุมัตินะครับว่าจะตั้งหมู่บ้านใหม่ขึ้นมากี่หมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอกระทรวงอนุมัติปุ๊บก็จะส่งเรื่องมาที่จังหวัดจังหวัดก็จะเป็นผู้ประกาศตั้งเป็นหมู่บ้านนะครับ การตั้งหมู่บ้านก็เลยประกาศเป็นจังหวัดนะครับโดยการอนุมัติของกระทรวงมหาดไทยนะครับ ตำบลก็ใช้เป็นประกาศกระทรวงมหาดไทยนะครับประกาศกระทรวงมหาดไทยแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยตำบลไม่สามารถตั้งขึ้นใหม่ได้นะครับเพราะว่าโดนล็อกเกี่ยวกับเรื่องการปกครองท้องถิ่นนะครับเรื่องท้องถิ่น กฎหมายของท้องถิ่นมาล็อกไว้ว่าไม่ให้เรามีการเปลี่ยนแปลงเขตตำบลอะไรพวกนี้แหละประมาณนี้นะ นะครับ อำเภอก็ตาเป็นพระราชกฤษฎีกาจังหวัดก็เป็นพระราชบัญญัตินี้ก็ตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับ อันนี้คือกรณีการตั้งใหม่นะครับตั้งใหม่หรือยุบหมู่บ้านนะครับหรือเปลี่ยนแปลง เขตนะครับ ผู้มีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงวินิจฉัยเขตการปกครองท้องที่นะครับอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนแปลงวินิจฉัยชี้ขาดแนวปกครองนะครับว่า เขตนี้คือเขตหมู่บ้านนี้เขตนั้นคือเขตหมู่บ้านนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือการเปลี่ยนแปลง เขตใหม่อะไรประมาณนี้นะครับผู้ที่มีอำนาจกำหนดก็คือถ้าหมู่บ้านกับตำบลเนี่ยเป็นผู้ว่านะครับหมู่บ้านเป็นผู้ว่าหมู่บ้านกับตำบลนะครับอำเภอกับจังหวัดก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับอันนี้ก็อันนี้ไม่น่าออกข้อสอบมาแต่ให้รู้ไว้แล้วกันเพราะว่ามันมี คำว่าแนวเขตการปกครองมาเพิ่มใหม่ใช่ไหมปีนี้ในหลักสูตรข้อสอบ หลักสูตรที่จะออกข้อสอบของของปีนี้นะครับเพิ่มจากเมื่อบัญชีปีหกหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อ ข้อที่สิบสี่นะครับเมื่อตำแหน่งกำนันว่างลงนะครับต้องเลือก ขึ้นใหม่ภายในกี่วันนะครับนับแต่วันนายอำเภอได้ทราบการว่างนั้นนะก็คือ เมื่อกี้ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมสามสิบวันนะครับ กำนันก็คือสี่สิบห้าวัน นะครับกำนันคือสี่สิบห้าวัน แล้วก็ต่างจากผู้ใหญ่บ้านนิดนึงใช่ไหม ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยต้องเลือกภายในสามสิบวัน นับแต่วันที่ผู้ใหญ่บ้านว่างใช่ไหมนับแต่วันที่ผู้ใหญ่บ้านตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านว่าง แต่กำนันเนี่ยนับแต่วันที่นายอำเภอได้ทราบการว่างนะ <laughs> อ่าคนละคำกันเลยนะนับแต่วันที่นายอำเภอได้ทราบการว่างนะครับ อืมถ้าถ้าว่างไปห้าวันแล้วนายอำเภอยังไม่ทราบก็ยังไม่นับนะ อะไรประมาณนี้ นะครับต่อไปข้อสิบห้านะครับ เมื่อมีการนับคะแนนคัดเลือกกำนันอันนี้ถามเกี่ยวกับการคัดเลือกกำนันใช่ไหมครับ เมื่อมีการนับคะแนนเสร็จแล้วแล้วก็มีคน มีคะแนนเท่ากัน ใช่ไหมคะแนนสูงสุดเท่ากัน เขาก็ให้จับสลากใช่ไหมข้อสอบถามว่า บอกว่ามีการจับสลากสองครั้งจับสลากครั้งแรก อ่าแล้วก็จับสลากครั้งสองข้อสอบถามว่าการจับสลากครั้งแรกใครเป็นผู้จับสลากใช่ไหม การจับสลากครั้งแรกใครเป็นผู้จับสลาก อืม การจับสลากในการคัดเลือกกำนันมีอยู่ สองครั้งใช่ไหมครั้งแรกคือถ้าตกลงหมายเลขกันไม่ได้ก็ให้จับสลากเลือกหมายเลขนะครับก็จับสลากสองครั้งเหมือนกันจับสลากครั้งแรกเนี่ยให้นายอำเภอเป็นคนจับใช่ไหมไอตอนจับสลากหมายเลขอะนะว่าใครจะได้หมายเลขเบอร์ไหนใครจะได้เบอร์ไหนอะไรอย่างเงี้ยอ่าพอได้และอันนี้ก็คือ แล้วก็มีการเลือกตั้งนะครับว่ามีการคัดเลือกโดยการลงคะแนนนะครับพอลงคะแนนออกมาถ้าคะแนนเสียงเท่ากันนะครับคะแนนเสียงเท่ากันก็ต้องมีการจับสลากนะครับการจับสลากในครั้งหลังนี้เนี่ยอ่าก็มีการจับสลากสองครั้งเหมือนกันครั้งแรกก็เพื่อ ลำดับใช่ไหมจับลำดับครั้งที่สองก็เพื่อจับว่าใครจะได้เป็นกำนันนะก็สอบถามว่าการจับสลากครั้งแรกเนี่ยใครเป็นคนจับนะครับ จับสลาก ครั้งแรกเนี่ย ไอ้ครั้งหลังในการที่คะแนนเท่ากันเนี่ยจะเป็นประธาน กฎหมายระบุว่าเป็นประธานกรรมการคัดเลือก นะก็ตอบข้อหนึ่งนะครับตอบข้อหนึ่งถึงแม้จะเป็นคนเดียวกันใช่ไหมไอ้ครั้งแรกเนี่ยกฎหมายใช้คำว่านายอำเภอนะครับแต่ไอ้ครั้งหลังเนี่ยกฎหมายใช้คำว่าประธานกรรมการคัดเลือกอันนี้ระวังดีๆนะเอาข้อสอบมา ติดติดกันหลายปีแล้วนะนะครับในข้อนี้นะครับระวังด้วยอ่านค่อยๆอ่านค่อยๆคิด นะครับ ข้อสิบหกผู้ใหญ่บ้านที่เข้ารับตำแหน่งนะตั้งแต่ปีห้าหนึ่งเป็นต้นไปเนี่ยต้องเข้ารับการประเมินปฏิบัติหน้าที่ตามกำหนดเวลาใดนะครับก็ทุกๆสี่ปีนั่นแหละนะครับก็คือนับแต่วันดำรงตำแหน่งครบสี่ปี นะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านมาสี่ปีก็ประเมิน นะครั้งแรกแล้วก็ครั้งต่อไปก็ประเมินทุกสี่ปีนะครับนับแต่วันที่นายอำเภอประกาศ ให้ผ่าน การประเมินผลนะครับตอบข้อสี่ ข้อสี่ข้อสิบเจ็ดนะครับการประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านมีองค์ประกอบสามด้านได้แก่อะไรบ้างนะครับก็คือ ด้านการปฏิบัติหน้าที่นะครับด้านคุณลักษณะความเป็นผู้นำแล้วก็ด้านความพึงพอใจตอบข้อหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ออกข้อสอบมาแล้วนะออกด้านด้วยนะครับระวังไว้ด้วยนะครับจำไว้ด้วยนะสามด้านมีอะไร นะครับข้อสิบแปดเงินตอบแทนตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน นะครับเริ่มต้นขั้นเริ่มต้นนะครับคือเป็นผู้ใหญ่บ้านเดือนแรกเนี่ยจะได้เงินเดือนเท่าไหร่นะครับก็คือผู้ใหญ่บ้านสตาร์ทที่ แปดพัน บาทนะครับ แปดพัน บาท กำนันสตาร์ทที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วก็พวกผู้ช่วยแพทย์สารวัตรอะไรเงี้ย สตาร์ทที่ ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ไปจำไอ้ขั้นสูงสุดด้วยนะ max เท่าไหร่ใช่ไหม ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรเนี่ยก็จะได้ แม็กซ์หนึ่งหมื่นใช่ไหมแม็กหนึ่งหมื่น ผู้ใหญ่บ้านแม็กหนึ่งหมื่นสามพันแล้วก็กำนันแม็กหนึ่งหมื่นห้าพันนี่ก็เดี๋ยวไปดูในตารางจำดูแล้วกันนะ มียี่สิบห้าขั้นขั้นละสองร้อยบาทอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวเขาไปไปจำดู นะครับ ข้อสิบเก้า การดูแลรักษาและคุ้มครองป้องกันที่ดินเป็นหน้าที่ของใครนะครับ สาธารณสมบัติเนี่ยนะครับหรือสาธารณประโยชน์อื่นเนี่ยเป็นหน้าที่ของใครนะครับตามพรบลักษณะปกครองท้องที่เนี่ยระบุ ในสองมาตราใช่ไหมมาตราหนึ่งสองสองเนี่ยระบุว่า นายอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้ ดูแลรักษาใช่ไหมแล้วก็มาตราสี่สิบก็ระบุว่า กำนันก็เป็น ผู้ผู้ดูแลรักษาด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยตอบข้อสามนะครับ ในอำเภออบทแล้วก็กำนันนะครับกำนัน ข้อยี่สิบนะครับข้อใดต่อไปนี้เป็น ผู้ช่วยและรับใช้สอยกำนันนะครับ ผู้ช่วยและรับใช้สอยกำนันก็คือสารวัตรกำนันนะครับสารวัตรกำนัน ตอบข้อสี่นะครับ เป็นไงบ้างครับข้อสอบยี่สิบข้อไม่ยากเลยใช่ไหมเออแต่ถ้าได้เกินครึ่งก็ดีใจด้วยนะครับ ถ้ายังไม่ถึงก็พยายามอีกหน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันตอนข้อสอบ post-test นะครับ post-test จะมีชุดใหญ่ให้ทำอีกนะครับ อ่าก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับในการอ่านหนังสือ นะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำข้อสอบ มาให้ทำเยอะๆนะครับเพราะเคล็ดลับความสำเร็จในการติวของเราก็คือการทำข้อสอบนะครับตอนตอนเราอยู่ในห้องสอบเนี่ยเรารู้สึกว่าตัวเองโง่มากนะแต่พอเราออกจากห้องสอบมาเนี่ยโหโคตรเก่งโคตรฉลาดเลยเฮ้ยข้อนั้นต้องตอบอย่างนี้มาแต่โอ้โหกาไปคนละข้อตอนอยู่ห้องสอบนะเราต้องทำข้อสอบบ่อยๆนะจะทำให้เราว่าเรารู้สึกว่าเราจำได้นะครับเราลืมตรงไหนไปนะครับพอข้อนี้เราผิดเราก็จะจำแม่นจำมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่านหนังสืออย่างเดียวไม่พอต้องทำข้อสอบด้วยนะครับแต่มีข้อสงสัยอะไรก็ สอบถามได้นะครับผ่านทางทางไลน์หรือทางแชทอื่นๆก็ได้นะเดี๋ยวยินดีตอบคำถามทุกคำถามนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณสำหรับการติดตามคอนเทนต์ติวให้เด็กมันฟังนะครับ สามารถช่วยสามารถกดไลค์กดแชร์ กด subscribe พวกเราได้ที่ช่อง YouTube The Gangster by MooPanda นะครับหรือทางเพจ The Gangster เตรียมสอบปลัดอำเภอ นะครับสำหรับคนที่อยากสนับสนุนพวกเรานะครับสามารถสั่งซื้อหนังสือสรุปกฎหมายปลัดอำเภอนะครับสองเล่มเพียงแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับได้ที่เพจ The Gangster เตรียมสอบปลัดอำเภอนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้นะครับขอบคุณครับ